ได้หยังกิน
สวัสดีครับ ได้หยังกินครับมื้อนี้เฮ็ด พะโล้หมูสามชั้นครับ
Oh, and I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Yeah, da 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 da. And I'm begging, begging you.
นี่มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดพะโล้หมูสามชั้นนะครับ วัตถุดิบของเฮามื้อนี้ เฮ็ดพะโล้ หมูสามชั้นครับ เฮามื้อนี้เฮาสิใส่ไข่ หนึ่งแผง หนึ่งแผงมันจะหน่วยวะสามสิบ
สามสิบ
สามสิบหน่วยครับ ตอนนี้เฮาก็สิเอ่อ ต้มน้ำแล้วก็ต้มไข่ก่อนเลยอันดับแรก ไข่แตก
แตกยังมา
แตกไหมนี่
นึกเอาไปเจียว
จะแตกหน่วยนึงครับ ตอนนี้เหลือยี่สิบเก้าหน่วยแล้วนะโมเมนต์สามสิบหน่วยแล้ว ครับ ต่อไปเดี๋ยวจะ เตรียมวัตถุดิบ อีกอย่างหนึ่งก็คือหมูครับ เอาของไก่เลย ไม่ใช่หมูเด็นี่หมู มื้อนี้ซื้อหมู สามชั้นมาครับ เท่าไหร่
ร้อย ร้อย ร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทเลย แพง
โลกว่า
เจ็ดสิบบาท แค่ไหน
นั่นล่ะ
นี่
อย่าตอนใหญ่หลาย
ตอนหน่อยๆซ้ำนี่
บ่น้อย หั่นข้างข้างนั่นถูกแล้ว
ซ้ำเนี่ย
เออ
ได้ไปเลย
แล้วแต่
พะโล้หมูสามชั้น
ครั้งแรกบ่นี่
จังได๋
ครั้งแรกของการเฮ็ดไข่พะโล้
แม่น
<laughs> แซ่บบ่เอ้า
แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บตั่ว
เบิดเลยบ่
มันโลด
คือหลายแรงแท้
เอาของมันแซ่บแหม
<coughs> หมูโลกว่า
มันแซ่บมันก็ต้องเบิดเด้อ เจ้ เฮ็ดได้มัน
ล้างค่ะ
เอาไปล้าง ไปเอาหมูมาล้างครับ ล้างหมูออก ล้าง โอเค แล้วก็พักหมูไว้ครับ หมูเขาล้างเรียบร้อยแล้ว พักหมูไว้ตอนนี้รอไข่กำลัง ต้มอยู่บ่ทันได้สุก
ปอกกระเทียม
อะไรมันเลย
บ่ปอกก็เอาหัวน้อยน้อยกำออกมาเบิ่ง อื้อ ส่ำนั้นล่ะ หัวน้อยน้อยนั่นบ่ต้องปอกก็ได้ ทุบเอาแหม ทุบ ทุบ เวลาไปตำมันจั่งบ่กระเด็น ก่อน มีดมีดเอามีดอีกอันหนึ่ง น้ำลายหัวแต่มันสิล้น
บ่ได้ บอกอยู่ว่าหน่อยนึง
บ่ น้อยน้อยบ่ต้องปอกก็ได้
ใส่มันกระเทียมใส่กับนี่
กับรากผักชี บ่มีพริกไทยเม็ด
บ่ได้ซื้อมาซื้อมา
มีแต่รากผักชีซื่อซื่อก็ได้ เอารากผักชีมาใส่นำ
ย่างไป
บ่
ใส่เบิดเลยบ่
บ่แหล้ว
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง ตัดยาวแหน่ อย่าตัดสั้น เออ คือบ่ล้างพร้อมต้นเลยจั่งตัด
เสร็จแล้ว รากผักชีครับน้ำมะระเดี๋ยวจะเอาไปตำร่วมกันกับกระเทียมเมื่อกี้ ผักชีกับฝรั่ง อืมโอเคเรียบร้อยจะไปตำครับ
หั่นครึ่งจักหน่อยแหน่
รากผักชีครับใส่ลงไปตามด้วยกระเทียมบอกไว้มันใช้เกลือบ่
บ่
ตำละเอียดได้บ่คือเอาหยาบๆ
ตำละเอียดเลย
ครับกระเทียมแล้วก็รากผักชีครับที่เราตำเอาไว้ตอนนี้ก็เริ่มละเอียดแล้วน่าจะพอประมาณโอเคใส่ใส่เอาเก็บไว้บ่
อือ เอาช้อนมาขูด
เทียมกับหาดผักชีครับ พักไว้ก่อน อืม นี่มัน
ตั้งไฟ
น้ำ
น้ำอยู่ในเรือน
ครับต่อไปเดี๋ยว ในตอนที่รอให้ไข่มันสุกเราจะมาตั้ง หม้อน้ำพะโล้ไว้รอครับ หม้อใส่ใหญ่เพื่อเดิม เอาน้ำก่อน
เปิดแก๊ส อย่าฟ้าวใส่น้ำ
น่าจะตั้งเตาถ่านเนาะ
ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวรอหม้อแห้งก่อน
น้ำมันอยู่ไส
น้ำมันเบิดแล้ว เร็ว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 หม้อสิไหม้ เอาทัพพีใหม่มาคนนำ ใส่พอพอ เอาสามเกลอลงไปผัด
สามเกลือยังบ่มีฮอดสาม
เออ สองเกลอ อืม บอกว่าให้หม้อแห้งก่อนก็บ่เชื่อ มันถูกน้ำ น้ำมันกับน้ำมันก็กระเด็น
ตัวบอกว่ามันใหม่ก่อน
เออ ก็ต้องรอให้หม้อมันแห้งจักหน่อย
มื้อนี้บ่มีฮอดสามเกลือครับมีฮอดมีแค่สองเกลืออีกเกลือหนึ่งไปไส
ไฟแรง เอาไม้พะโล้มา เอาแต่ไม้พะโล้นะ
มันบ่ใส่น้ำ
เออ น่ะเดี๋ยวพาเฮ็ด เอาหมูมาก่อนก็ได้ เอาหมูมา
หึ
เอาหมูมาผัด
คือมีน้ำ
ก็น้ำล้างหมู เฮ้อ มันสิไหม้
หมูลงไปครับ
เอามาไหน ตอน
เฮ็ดหยังนี่
พะโล้
บ่คือเฮ็ดแนวนี้
สูตรแทนแนวนี้ล่ะ
เขาเอิ้นว่าหยัง
เอิ้นผัดหมูกับเครื่องปรุงให้มันเข้ากันก่อน จั่งเติมน้ำลง ผัดให้มันสุกจักหน่อย พอรอไว้ เอาไม้พะโล้มาใส่ ให้มันหอมไปพร้อมพร้อมกันกับกระเทียม รากผักชี
ผัดหมูครับ ยังไม่ได้ใส่น้ำเลยนี่ ผัดหมูใส่กระเทียมกับหากผักชี ต่อไป
ไม้พะโล้
ก็เออนี่
เครื่องพะโล้
ใส่เหนียวบ่
ใส่ ใส่เบิดหั้นล่ะ
อันนี้คือเครื่องพะโล้ครับ จักตื่นมายังดอก อันนี้ไป
ผงมันก็ใส่
หมอลงมาไหมหำ มันคือบอกออกมา
ถ้าดึงถุงพะโล้ออกมานำมันก็ออกแล้ว
มันมีลูกเมฆอันตราย
เออ นั่นแหละ บ่หมายถึงดึงพะโล้ออกมา เอากรรไกรมาตัด
ผงเนี่ยอะไร ผงสีน้ำตาล ลงไปใส่เบิดเลยบ่
แม่น ใส่ก่อนจั่งคนก็ได้
อย่างมันใหม่
บ่ มันบ่ไหม้ดอก มันมีหมูอยู่ ก็ใส่อันที่อยู่ในมือก่อนก็ได้ตั่ว เออ ใส่หอมหอม
ผงพะโล้ครับ บ่บอกยี่ห้อดอกบ่ทันได้เป็นสปอนเซอร์ ให้มาเป็นสปอนเซอร์ข่อยแหน่เด้อ อันนี้ก็ผงพะโล้อีก ไม่ใช่หลายแท้
ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ว่าว่าแม่นโอวัลติน
เออ คนเลย
สีเหมือนกันคือกับโอวัลตินเลยครับตอนนี้ โอ้กิน เครื่องเทศ ประเทศจีนบ่นี่
ประเทศไทยนี่แหละ คนให้เข้ากันจักหน่อย เอา ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
เอาตามปริมาณแหน่
ซีอิ๊วขาว
พู้นเอากระบวยน้อยมา
ซีอิ๊วขาวครับใส่เท่าไหร่
สอง
ซีอิ๊วขาวใส่สองกระบวย อืมยังอีกบัด
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
สอง
สองกระบวย เอื้อนกระบวยเลยเนาะ
อืม บ้านเราเอิ้นกระบวยหั้นล่ะ
ยังอีกบัด
เกลือ
เกลือ
หนึ่งกระบวย
ใส่หลายเด้
เออ น่ะ ใส่ไปโลด
หนึ่งได้บ่
หนึ่งพอดีแหม บ่แม่นหนึ่งล้นล้นเดะ
บ่เข้มบ่ ต่อไป
นั่นล่ะ เออ หนึ่งกระบวยนั่นล่ะ น้ำตาล
น้ำตาล
สี่
หึ
สี่กระบวย
สี่เลยนะ
แม่น พะโล้มันติดหวานจักหน่อย หม้อบักใหญ่
คันพ่อหุ่นคนเฮ็ด มันอ้วนเหรอ
เขาเอิ้นมีน้ำมีนวล
สอง สาม สี่ เอาผมที่รถ หลายปานใด
แล้วแต่สะดวก
เข้าไป สอง
เออ
ก็แบบ จะหลายจับหลาย
เอาซีอิ๊วดำมาใส่จักครึ่งหนึ่ง ครึ่งกระบวย
ซีอิ๊วดำ
เราบ่มีน้ำตาลบักพร้าวเขียว เราก็ใช้ซีอิ๊วดำเอา
ก็แบบ
อีกหน่อยหนึ่ง เออ แล้วก็คนบัดนี้
โอ้ อืม
แล้วก็รอให้ น้ำเดือดจักหน่อย จั่งเติมน้ำเปล่าลง
เฮ็ดวิธีนี้มันสิได้อิหยัง
มันสิหอม อั่น กระเทียมกับ อั่น รากผักชีที่เราผัดรวมกับเครื่อง
อ๋อมันหอมก่อน
แม่น มันหอมก่อนเราจั่งเติมน้ำ ถ้าเติมน้ำเลยกลิ่นมันสิบ่ค่อยออก
อืม จำไว้ด้วยครับ ถึงหูกันเนี่ย
กะเทยเฮ็ดครั้งแรก
อืม
อ่า พอให้น้ำมันเดือดจักหน่อย แล้วค่อยเติมน้ำ
โอเค
ใส่ถ้วยไว้ วางไว้ถ้วย
ครับตอนนี้เราใส่ หมูแล้วก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปในหม้อแล้วก็ผัด ไปแล้วเดี๋ยวรอให้ เครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้มัน ต้มให้มันเดือดจักหน่อยเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมพร้อมกับหมูก็สิได้เข้าไปในเนื้อเครื่องปรุงเข้าไปในเนื้อ อันนี้เทคนิคล้วนๆได้นี่ความรู้ได้นี่ความรู้คนมีคนมีความรู้ได้นี่ ในการทำอาหารนี่ <laughs> แล้วเราจังสิเติมน้ำลงไปทีหลัง ครับผม
เดือดไป
แต่ว่าเฮ็ดเที่ยแรกได้นี่แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ เฮ็ดครั้งแรกก็มีความรู้เลยว่า อืมเดือดแล้วนี่
หาน้ำใส่
มันต้องรอเดือดปานใด
เออ พอมันละลายเบิดก็เอาน้ำใส่ได้เลย
โอเคเดี๋ยวต่อไปเติมน้ำลงครับตอนนี้ เดือดแล้ว
เอาฝามาปิด
โอเคครับตอนนี้เราใส่น้ำเข้าไปในหม้อ ต้มพะโล้ของเราแล้ว เดี๋ยวเอาฝาหม้อปิดแล้วก็ต้มตุ๋นไว้เพราะว่าเราต้องการให้เนื้อหมู ที่เราใส่เข้าไปนี่มันนุ่มๆดึงๆๆๆๆละลายในปาก ตุ๋นไป ครับตอนนี้เอ่อเราต้มไข่มาเป็นเวลายี่สิบกว่านาทีแล้วครับไข่น่าจะสุกพอแล้ว เดี๋ยวสิเอาไข่ลงปอกเปลือกครับ ไข่ที่เราซื้อมามื้อนี้เป็นไข่เปลือกบางนะครับ พอมัน
ลอง
พอมันมาต้มแล้วมันเลยกลายเป็นไข่มัน บางหน่วยมันก็แตก โอเค
บาย ร้อน
ให้น้ำมันเต้าห่อนกันครับ
เทออก
นี่ ใส่ไข่ครับ แล้วปอกเปลือกครับ ปอกใส่ไก่
ปอกใส่หม้อสามสิบหน่วยพู้น ใส่จานบ่พอดอก ก็หม้อนี่แหม พอสามสิบหน่วย
บอกง่ายปะนี่ล่ะ
เอาแล้วก็เถียงเราเนาะ เอาไปต้มไข่แดงกะทิ
เราซื้อไข่มามื้อนี้มันเป็นไข่เปลือกบางครับ มันก็ได้แตกง่าย ตอนต้มก็แตกง่าย แต่ว่าก็ ถือว่า กินได้ บ่ได้มีปัญหาหยัง ไข่ครับสามสิบหน่วยโอ้ยี่สิบเก้าหน่วยแตกไปหน่วยหนึ่ง ถือว่า ไข่พะโล้บ่ค่อยสุกปานใด เป็นเป็นอู้อีปี เอาผงผิวออกจาก ติดเปลือก ออกจาก เป็นต้มไข่ครับ ไป
ไข่พะโล้
ว้า ไข่สามสิบหน่วยครับ ไข่พะโล้สามสิบหน่วยครับโอ้ยี่สิบเก้าหน่วยไหมแตกก้อนต้มไปหน่วยหนึ่งเหลือยี่สิบเก้า เต็มจาน ที่ตอนนี้เราสิเอาไข่ที่เราปอกไปเมื่อกี้ครับ มาใส่หม้อต้มแล้วเปิดวงหม้อต้มกันครับเดือดแล้ว อืมตอนนี้หม้อต้มโคตรหอมเลยครับ ได้กินพะโล้ชัดเจน ตามด้วยไก่หยิบเก่าหน่วยของเราครับเดี๋ยวไก่ลงไป สิบ่กดโดนเต็มใส่เรา
เอาใส่ข้างข้าง ค่อยค่อยเทใส่ข้างข้างจาน
ว้าว
บ่ต้องคนเดี๋ยวไข่แตก
ปิดหม้อไว้อีกครับ เดี๋ยวรอต้มให้มันเดือดเข้าเนื้อในตัวไข่
ตุ๋นไฟอ่อน
ตุ๋นไปเรื่อยๆ เออ ก้อนละบ่
เออ นั่นล่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวรอ ไข่ห่อต้มกับน้ำต้มพะโล้ อีกรอบนึงครับ ครับตอนนี้พะโล้เฮากะตุ๋นมาเป็นเวลาประมาณยี่สิบนาทีแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเบิ่งหม้อนะครับว่าหลังจากที่เราเปิดไฟค่อยๆตุ๋นมาประมาณยี่สิบนาทีแล้ว หมูน่าจะนุ่มนะครับแล้วก็ตัวไข่ก็ น้ำน่าจะเข้าเนื้อเรียบร้อยแล้วครับ มาเบิ่งกันครับ อู้ฮ้อน ว้า สุดยอดครับ เดี๋ยวเราสิซิมกันครับ ฮ้อนฮ้อน อืม แซ่บ รสชาติ เข้มข้นครับ เยี่ยม